มามาสู่รับไม่เต็มพูรูอยู่เต็มพูรูอยู่ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ น้ำยาขนมจีนเด้อ ไม่ถั่ว ลูกชิ้นนี้ยังคือมาอุบาทอุพโล ขาดแต่เลียดนะคะเลือดไม่มี พุ่นน่ะ คุณเท้าก็มีนะคะคุณเท้า คุณเท้าเต็มหม้อเลย น้ำยาขนมจีนกะทิเนาะ บ่แม่นน้ำเฮ็ดง่ายก็คือน้ำเยอะกว่ากะทิกับข้าวกะทินี่ทำง่ายที่สุด แค่เรามีพริกแกง กับ กะทิ เป็นอันว่าทำง่ายสุด ให้เลือกก็แม่นน้ำยาอันนี้ล่ะเฮ็ดง่ายที่สุดกับข้าวไทยๆแต่ข้อยบ่มักสู้อีสานบ่ได้ อีสานกินแล้วบ่ยืง อันนี้กินแล้วก็ยืงเด้อนี่ มันยืง น้ำยาขนมจีน ละเข่งพอ น้ำยานี่แหละ แต่ก็นัวดี นัวนัว เปียๆเข้าปากละลายเลยนะมีน้องพร้อมน้อง ไม่ใช่เอี้ยไม่ใช่พี่นะมีน้องด้วย มีทั้งน้องมีทั้งคุณเท้า มีทั้งลูกมีทั้งลูก มีทั้งลูกชิ้นนะ มี มีทั้งเอี้ยเออมีทั้งน้อง มีทั้งลูก มีทั้งเท้าแต่ขาดเลือดเลือดแม่ค้าหมดว่าเสียวเลียดแม่ค้ามาใส่ เลือดไก่บ่มีเนาะ เลือดแม่ค้าก็บ่มี แม่ค้าขาดเลือด น้ำยาแค่นี้พอจบอร่อยแซ่บเวอร์ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคนกิน คนจะมากินข้อยเอาบุญอยู่ผู้เดียวนี่ สิที่แต่บ่ได้ห่อข้าวต้มเนาะ มักเฮ็ดแต่ว่าบ่มักกิน กับข้าว มันน่ะฟดบุบุบุบัวอยู่นี่บุบัว บุบัวบุบัวอยู่